N B A Lottery Draft ล็อกผลได้หรือไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการออกสลาก แล้วคุณตัดสินเอาเองแล้วกันว่าล็อกได้หรือไม่ได้ โดยทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นโชคได้แก่ สิบสี่ ทีมที่ไม่ได้เข้าเพลย์ออฟ การสุ่มจะเริ่มจากแต่ละทีมที่ได้รับชุดตัวเลข ยิ่งผลงานกากก็จะยิ่งได้ชุดตัวเลขเยอะ โดย สาม อันดับที่กากที่สุดก็จะได้ชุดตัวเลขทีมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชุด ก็เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ ยิ่งคุณซื้อเยอะโอกาสถูกคุณก็มากขึ้น เมื่อถึงวันออกสลาก เจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลปิงปองที่มีตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ ใส่เข้าไปในภาชนะพลาสติกใสทรงกระบอก ซึ่งเครื่องจะทำการดูดลูกบอลออกมาทีละลูกทีละลูกจนครบ สี่ ลูกเป็นอันจบ หนึ่ง ชุด หากทีมไหนถูกก็จะได้ draft อันดับที่ หนึ่ง ไปครอบครอง ขั้นตอนจะทำวนกันไปแบบนี้จนครบ สี่ รางวัล ส่วนทีมที่เหลือที่ไม่ถูกรางวัลใดๆ ก็จะเรียงอันดับ draft กันต่อไปตามผลงานจากกากไปหาดี